นายประจุล ปรัชสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามการดำเนินงาน และมอบนโยบายให้การป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม โดยมี นายวัฒน์ ฉายอภิรักษ์ นายอำเภอแม่แจ่ม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับฟังแนวทางการปฏิบัติ และชี้แจงผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โอกาสนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ได้ร่วมกันมอบน้ำดื่ม อาหารแห้ง สิ่งของยังชีพ เครื่องฟอกอากาศ เครื่องเป่าลม และอุปกรณ์ดับไฟให้แก่เจ้าหน้าที่ และเครือข่ายอาสาสมัครของอำเภอแม่แจ่ม เพื่อนำไปใช้ในภารกิจดับไฟป่า พร้อมทั้งลงพื้นที่ติดตามการทำแนวป้องกันไฟป่าอีกด้วย
นะครับก็ฝาก ทางพื้นที่นะครับในเรื่องของการบูรณาการ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการที่ลงไปขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ทั้งระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ช่วยกันนะครับในเรื่องของการป้องกันขณะเดียวกันนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนคนอำเภอแม่แจ่ม ได้ช่วยกันป้องกันและก็ช่วยกันเฝ้าระวังตลอดจนถ้าเกิดมีไฟเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนนะครับขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันช่วยกันดับหรือแจ้งเบาะแสนะครับเราได้วางแผนว่าในเดือนมีนานี้นะครับจะเป็นเดือนที่เราช่วยกันปูพรมนะครับในเรื่องของการสร้างความเข้าใจแล้วก็งดเผาสำหรับพี่น้องประชาชนคนแม่แจ่มครับช่วงที่ผ่านมานะครับจุดฮอตสปอตอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มากนะครับต้องขอชื่นชมทางทีมของอำเภอแม่แจ่มนะครับที่ได้บริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่มส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าทั้งเขตป่าสงวนเขตป่าอนุรักษ์และพื้นที่เพื่อการเกษตรของพี่น้องประชาชนถ้าดูข้อมูลแล้วนะครับในรายละเอียดพื้นที่เพื่อการเกษตรในการเผาแทบจะไม่มีปัญหาเลยในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มเนื่องจากว่ามีการบริหารจัดการการเผา นะครับหรือการบริหารจัดการเชื้อเพลิง โดยผ่านระบบไฟดีนะครับซึ่งท่านนายอำเภอก็จะเป็นผู้อนุญาต แล้วก็พี่น้องประชาชนซึ่งประกอบอาชีพการเกษตรก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือดีมากนะครับในเรื่องของการขออนุญาต และก็การเฝ้าระวัง และการควบคุมกรณีที่ได้รับอนุญาตในการเผา ส่วนพื้นที่ในเขตป่าสงวนและเขตป่าอนุรักษ์นะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีจุดฮอตสปอตเกิดขึ้น ผมได้เน้นย้ำในทีมของพื้นที่อำเภอแม่แจ่มนะครับให้ช่วยกันเฝ้าระวังโดยเฉพาะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่มีที่ทำกินนะครับอยู่ติดกับบริเวณเขตป่าหรือเขตอนุรักษ์นะครับให้ช่วยกันเฝ้าระวังและก็ กรณีที่มีการเผาขอให้มีการควบคุมนะครับซึ่งขณะนี้เดือนนี้นะครับต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษาเนี่ยจะมีการห้ามเผาในพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์และเขตป่าสงวนนะครับ